วันนี้ลอตเตอรี่
สวัสดีครับพ่อเรื่องครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นจะได้ขึ้นมาเด็กมาเดินแต่ก็นอนโกนได้สองโกนแล้ววังหนึงหั่นน่ะ
มา โอ้ยก็มีนั่นแหละว่าวันสุดบางแรงหั่นนะมันคนหลาย
โอ้ยเอาวังแรงนี่ที่ให้สัมภาษณ์ยังบ่แล้วตัวนั้น
บ่ดี
บุ้ยมีเด็ดตัวนี้อีกคุณน่ะ
แม่น
เฮ้ยบ้านนี่ดูได้บ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านนี่เด็กกับพ่อมาอยู่หรอกครับ
อืม
คันว่ามีที่เด็ดจังสี่ก็ได้กินข้าวกินน้ำไปไหนที่นี่
บ่ดี
ถ้าให้สัมภาษณ์นี่ยังบ่กินข้าวเลย
อืม
บุ้ยคักแล้วบ้านนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
ไปใส่นอลอตเตอรี่คู่วันนี่
เอา
คือบ่เห็นเนาะ
ลอตเตอรี่
อืม
เอาลอตเตอรี่มาอีหยังมาแต่ใส่อีกบัน
ลอตเตอรี่ไปซื้อนี่แล้ว
มา
คือเห็นแต่ซุ่มเก่า
โอ้ย หาลอตเตอรี่งวดไหนงวดนี้บ่คืองวดก่อน
งวดนี้ล่ะ
โอ้ยงวดนี้ก็อย่าอันดึงอันดำปานนั้นมาทอกระดาษคันดำปานนั้นบ่แม่นดอก มันหลายมันหลายงวดแล้วคันว่างซั่น
แม่นลืมออกอยู่ใส่นอบัดนี้
ให้ว่าช่วงแรกนี่จังว่าเห็นหายหายไป ผมว่าเห็นนี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่บ่
แม่น
โอ้ นี่นี่นี่ที่เด็ด
เด็ดแล้วมันว่าวันนี้
เด็ดคักแล้วบัดนี้
ใส่นอบัดนี้หลงว่างไว้ใส่นอ
ไม่เบาออกกันเลย
เดี๋ยวเรากำลังหาอยู่หาเห็นจังค่อยสิได้ที่ที่เด็ดนี่
ง่อยสร้างว่าแต่เราสิบ่จำได้อยู่บ่เหรอ
ฮะ
เราสิบ่จำได้อยู่บ่เหรอ
จำได้อยู่แต่ก็สิอยากโชว์จักหน่อยตัวเนาะซื้อมาแล้วแหม
บ่
แม่นเขียนไป
ครับก็สรุปแล้วก็เสียเป็นที่เรียบร้อยครับผม
คืออยู่จักหลงจกออกจกเข่าใส่ผู้วัน
อืม
โอ้ยบ่แม่นเอาไปเสี่ยงบ่
บ่บ่บ่เสียง
ซื้อมาแล้วก็เลยเอาไปเสี่ยง
ว่าสิเสียงเมียนี่แต่ว่าเสียงเจ้าของพร้อม
เออย่านเมียไปรับ
เออ
รางวัลที่หนึ่งจี
อืม
เออ ว่าสิเสียงเมียแต่ว่าเป็นเสียงเจ้าของพร้อมนี่อันนี้ก็ได้
อันนี้ซื้อเมื่อไปกินข้าวต้มนี่ เนี่ยข้าวต้ม เอ๊ะ
ได้ก็ได้หอมไปหน่อย
มันอยู่ในเป๋ากางเกงบ่ครับ
แต่ว่าติด
มันห่อนมันห่อน
บ่ละโอ้ปองเก่งก็ไปซักบ่แม่นเหมือนเอามาน้องบัด
เห็นบ่ล่ะพ่อเรื่อง
บ่นี่สิสิหาไม้มืออื่นก่อนจักอยู่ไส
เดี๋ยวค่อยคน
อืมหาบ่เห็นลอตเตอรี่บาทนี้ก็เรื่องจำตัวเลขได้บ่ครับบาทนี้
จำได้อยู่
นะ
เอาล่องเว้าที่ไปที่มาซะก่อนเนาะ
ครับ
เป็นหยังคือบ่เว้าให้ละเอียดตั้งแต่
สัมผัสบางแรง
สัมผัสบางแรง
ครับ
คนหลาย
แต่พอเรื่องมาว่าคนหลาย
ครับ
โอ้ยลอตเตอรี่กูเสียใส่นอบาท
นะ
กูเห็นเลยมือ
จักใบละพอ
ใบเดียว
ใบเดียวโอ้ยอย่าเสียดายต่อใบเดียวนึง
ว้ายหกล้านพุ่นเนาะ เอาอีทั่วเสีย
ไปเชื่อไม่ก็ได้ดอก มันสิได้เลขเก่าบ่ล่ะติ
เออโอ้เดี๋ยวสิคนไม่หรอก
เลขที่ซื้อมานี่ได้สามตัวไอ้ได้ได้ตรงๆที่ตามที่ผู้บอกเลยบ่
ไม่ แมนหกตัว
ทั้งหกตัวเลยบ่
แมน
บู๊
เอ้า
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ไปบ่ ผู้ไปบอกตอนไหนหกตัว
อีหยังหกตัว
เลขนั่นแหละ
ฮะ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
เอาปูบอกหกตัวบนตีเดี๋ยวนี้
เออ
มีตัวใดแน่ล่ะคุณพ่อ
บุ๋ย
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เออ
สามหาศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่งสามห้าศูนย์
อืม
หกตัวน่ะ
อืม
เราไปเล่าเฝ้าไปตลาดไปหาลอตเตอรี่ได้พร้อม
ได้แล้วจักเสียใส่หรือเปล่า
บ้า
แปลว่าเมื่อคืนนี่นี่เนาะแปลว่าปูมาเน้นเมื่อคืนนี่นี่หกตัวมันบ่
โอ้ย ครับ
จักสิอยู่ใส่บุบาทนี่
โอ้สัมพ่อเราเอิญมาบอกสู่ฟังพอว่าบางแรงก็ท่านได้เว้าดิ
เออเมื่อเรื่องยังวันเว้าก็ยังมา
ว่า มือบางแรงเนี่ยเว้าแต่ตัวเน้นคือสามหาศูนย์
เออ เออ
แล้วก็สองตัวคือเน้นศูนย์หนึ่งกับอ่าเก้าศูนย์
ก็เห็น
คอยจีว่าให้ฟังคอยกำลังนอน
ครับ
คอยแข้งหูฟังเสียงโกนคอยท่านได้ยินเสียงโกนสองสามบาทนี่แหละ
อืม
แข้งหูฟังเสียงโกนเจ้าของเสียงโทรศัพท์ดังก่อนเลยได้เศร้าโกน
เออ
แม่นเพราะเรื่องโทรไป
โอ
มาแต่แม่ที่บอกเรียกบางเรื่องนี่เว่ายังบ่จบว่าซั่น
้ โทรไปน้ำวังแรงกำลังกำลังนอนไปโกนได้สองบาท
โกนได้สองบาทแข้งหูฟังเสียงโกนเจ้าของอยู่ได้สองบาท
อืม
เออ
เออ
โทรศัพท์ดัง
โทรศัพท์ดังก่อนเลยได้เศร้าโกน
อืมเอออีกแล้วอยู่ใส่ดอก
ฮะ
นี่ของไผ
ของไผละบัดนี้
ของคนไม่โสด
แล้วไปบัดนี้สิเว้าที่ไปที่มาดิบัดนี้
เอาเอาลองเว่าลองดูเอา
เออเอาที่ไปที่มาเป็นเป็นจังไดบัดนี้พอได้ ได้เมื่อคืนนี่บอกเฮือใดปู่มาบอกแต่เห็นอันเลขหนึ่งอหย่างก่อนศูนย์หนึ่ง
อืม
หนึ่งศูนย์หนึ่งสามห้าศูนย์
ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง สามห้าศูนย์นี่
อืมตั้งแต่พูดแล้วเพิ่นบ่เว้าซื่อๆ
บ่
ปื้
เออ
บู
ก็เลยให้ว่าสามหาศูนย์
อ
บ่
ซื่อๆอืม
ก็เลย
ห้อยห้อย
ก็เลยให้แต่สามตัวท้ายมันมาค่ะ
ฮะ
ปล่อยแต่สามตัวท้าย
ค่ะ ก็เลยเปยๆแต่สามตัวท้ายก่อน
อ่า
โอ้แต่ว่าเราก็สิหาจังหวะเว้าอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่มั่นใจ
ครับ
เนาะ
แมน
บาดนี้แม่นมั่นใจแล้วฟันเถอะแม่นบ่
แม่น
ก็เลยเปิดเผยซะเลยหกตัวซะเลย
สมพ่อศอกคักศอกเนี่ยศอกอยากเอาลอตเตอรี่มาโชว์
อืม อืม
มันบ่เห็นจักอยู่ไสหยังวะ
อยู่ในหันก็บ่มี
จักมันสิอยู่ซ่องไหนบุกระเป๋าหลายซ่องโพด
ว่าแต่เก่าคันเฮาหาบ่เห็นนี่แต่เก่าบ้านข่อยเอื้อนเสียนน่ะ
แม่นคืออยู่ คือ
ตาก็มาเห็นเสียรถ
โอ้คือกันอยู่เด้อเนาะแต่ละบ้าน บ้านข่อยอั่นตะเวนตัวคำเลยดิ
อืม
บ่
อืม
เออ เออ อันนั้นคนไทยเนาะ
เอออันนั้นคนไทย
อันนี้คนอีสานเฮา
อืมผู้เพิ่นมาว่าจังไดเพิ่นเพิ่นมาบอกลักษณะใดก็
หึ
บอกเป็นโตบ่ให้เขียนให้แดงครึ่งๆบอกให้เพิ่นมาเว้าใส่หูโลด
แม่น เอาเพิ่นหนึ่งลอตเตอรี่ให้เบิ่ง
โอ้เพิ่นดึงลอตเตอรี่ให้เบิ่ง
อืมคืองวดศูนย์สามน่ะเพิ่นก็เอาลอตเตอรี่มาอ้างแต่จำจำมันได้
อืม
จำได้แต่แค่ศูนย์สาม
อืมงวดนั่นน่ะ
งวดก่อนงวดก่อน
อ่างวดศูนย์สาม
แต่งวดนี้จำติดตาหกโตเลย
แม่น
บู๊ย
ที่ที่แต่เรื่องบอกว่าระวังศูนย์สามมันจะเป็นอ่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะเนาะ
แม่นแม่น
สองตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ
ผู้ดึงแล้วนี่บ้างมานี่ไปหาได้หกตัวคุณหมอหัน
ได้ตัวจักเสียสายอยู่ในกระเป๋าจักคือแม่นใส่ถุงส่งไปซักก็บ่จัก
ได้ตรงโตความมีต่างหาก
แม่น
โอ้ยฉันแม่นออกมา
ก็จ้าง เอาสิได้จ้างรวยบ่เลิกมาล้าง
ถือรางวัลที่หนึ่งสิไปอยู่
เนาะ
ถ้วยในเด้อ
จังไหนเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวอย่าฟ้าว่าสิไปอยู่จังไดคิดก่อนว่าสิไปหาใส่ซะก่อน <laughs> อันดับแรก
สิไปหาใส่จังสิเห็นซั่น
เออเออ
เออสิไปหาใจก็สิเห็น
นี่
เลขเสียกแต่ว่าบ่ได้เงินมันก็อุกอังเลยเนาะ
เออ
สงสัยใส่กระเป๋าบ่
แน่
กระเป๋าไปซักเสื้อผ้าบ่ฮะ
ว่าไม่
โอ้เป็นตะ
มันอยู่ในสุดขาว
กระเป๋า
อุกแต่กัน
บ่พ่อ
กางเกง
ซักกินแล้วนะ
บ่บ่บ่อยู่ในชุดขาว
หนึ่งศูนย์หนึ่งสามห้าศูนย์มาทีครับ
แม่น
หกตัว
ไปหาซื้อรถถึงซื้อได้
โอ้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาสิได้เปิดแอปเบื้องต้น
แล้วแล้วปูปูเพิ่นไอ้เอาลอตเตอรี่ให้ให้เบิ่งนี่เอ้าเราก็ปล่อยศูนย์หนึ่งนำนี่ล่ะ
ค่ะ
แมน
ปล่อยศูนย์หนึ่งกับเข้าศูนย์นำนี่
ครับแมน
อืม
จังว่าว่าข่อยว่ามันเลขศูนย์หนึ่งมาจังได
เออ
มันสันนี่เดี๋ยวนี้
เอาก็รอสิบ
เออเราเรา
เล่ากะสิเว้าติ
เออแต่บ่มีโอกาสที่ได้สิถามนะเลขศูนย์หนึ่งมาจังไดแต่นี่คือเอามาเป็นตัวเน้นตัวหยังสันนี้
ครับ อืม
ฮะ
ที่แท้นี่มีรู้จักที่มาแล้ว
ครับ
เนาะ
มันมีที่มาที่ไป
อืม
ค่ะ
ครับจังค่อยเอามาปล่อย
กลับมาฝันประกอบอีกใจบุญกับฝันผู้ใดกับฝันแน่เนาะ
ครับแมน
ฝันเห็น อ่าในหลวงน่ะ
ครับ
เนาะรอสิบเนาะ
ครับ
พอดีได้เข้ากันหมอจอเลย
ค่ะ
ครับ
เอาก็ได้ยินแล้วก็ร่องไปหาบังเด้อ FC ทุกท่านครับผมเออพ่อพี่น้องหมู่เฮาก็ได้
แต่ถ้าจับลอตเตอรี่ถือแล้วอย่าลืมพอเรื่องเนอะ
นึ
<laughs> FC กัน
อย่าลืมอย่าลืมมาเรื่องเลยติ
บ่
เออ
บ่เริ่มดอกได้ฟังฮอด
วันหกตัวรางวัลที่หนึ่งอีกดิ
หมอลำใหญ่พุ่นละ
เออหกตัวก็ที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะก็สิหนึ่งศูนย์หนึ่งสามห้าศูนย์ไว
อืม
แมน
้
หนึ่งศูนย์หนึ่งทีหรือที่เป็นสามห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งว่าสันเนาะ
ว้าย
งานว่าสัน
เอาสั้นบ่
โอ้ยมันเปลี่ยนไปได้สู้แนวเนาะ
บ่โอ้
ระหว่างซับโจชุดหน้าชุดหลังซับกันอยู่สองทาง
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วคันเพิ่นให้ลักษณะนี้เนี่ย
ครับ
เอาตัดทั้งหน้าไปซับทั้งหลังแน่ตัดตัดทั้งหลังมาซับทั้งหน้าแน่
ซับหลายมันมุนดิ
ถ้าแม่นข่อยดิถ้าแม่นข่อยดิแต่ว่า
ครับ
FC สิซื้อจังไดก็บ่ทราบ
เห็นบ่เมื่อคืนนี่
อ่า
ซับหลายๆนะเห็นบ่
เป็น
อ่า
บ่ต้องยำ
ลาบเลย
เนื้อนะ
เออ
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 ลาบนะ
เออ
เห็นว่า
เออ
ละเอียดดี
ละเอียดดีคักแน่
ค่ะ
เอาบัดนี้ก็พอเรื่องนี้ว่าได้กินข้าวกินน้ำนี่เฮากะจี
อืม
แนะนำให้ขาไก่ได้อพอได้ให้กินน้ำแน่เด้อ
โอ้ยมันเลิกมืออื่นจะกินตอน
เออผู้ผู้เลี้ยงไก่ไว้หลาย
เออตำบักหุ่งกับอันต้นป่ากระป๋องเป็นไง
อืมเออยังสิก็ได้อยู่อีหยังกัน
กินกินอาหารทะเล
เออ ต้มไข่ก็ต้มกินตัวไข่ก็หลายอยู่
เออ ตามมีตามเกิดแล้วเนาะ
อืม
ต้มไข่น่ะแห้งได้โปรตีนหลายเอาคนมีช่องมีหยังที่ถามรายละเอียดของพอเรื่องบ่
งาม
ว่ามีอะไรตัวเลขก็ชัดเจนที่มาที่มาที่มาที่ไปก็ชัดเจนแล้วเนาะ
เนาะ เนาะ
ครับ
เก้าศูนย์มาแต่ใส่นี่
เก้าศูนย์บ่
อืม
เอ้าเก้าศูนย์กับรถไปฆ่าเกาะอันนี
โอ้รถคาด
้
เกาะกลาง
เกาะ
บ่แม่นเก้าเก้าศูนย์นี่
เกาะกลางอันนี้
พ่อหลวงเฮาอั่นองค์ศูนย์เก้ากับมานี่
ค่ะล้อเก่านะคะ
โอ
ล้อ้เก้ากับมานี่ล้อเก้าล้อสิบมาพร้อม
นั่นเด็กก็ตรงกันพร้อม
อ่
กัน
เห็นบ่
า
ล่อเก่ากับมาล่อสิบกับมา
อ่าอ่า
เออ
ในความฝันน่ะ
ลังก้น FC โทรมาบอกว่านั่นล่ะเลขมันสิออกไอ้ไอ้ศูนย์หนึ่งเก้านะไอ้ศูนย์ไอ้หนึ่งศูนย์เก้านะ
ค่ะ
โอ้
เพราะว่าอ่า
ครับก็เป็นไม่ได้คือกัน
อ่าก็เป็นไปได้คือกัน
นะครับเนาะ
แต่ว่าก็อยู่ในนี้ละ
เอา บ่ว่าสิเป็นหนึ่งศูนย์เก้าหรือเก้าศูนย์หนึ่งก็ก็ออกล่างซะไปครับสัน
อืม
บนก็
ยังออกบนเถอะ
บนบนออกห้าศูนย์สามห้าสามศูนย์เอ้ยบ่ตัวใดก็สามตัวที่เน้นให้เนาะบ่เรื่อง
เออ
สามห้า
เนาะ
สามหาศูนย์
ศูนย์
เอ่อบนให้ออกอยู่ในสามตัวนี้ซะ
อืม
เออ
ค่ะ
ครับผม
ล่างก็ออกกันบ่
นะครับ
ศูนย์เก้าแล้วติ
ศูนย์หนึ่งกับเก้าศูนย์ตัวเนาะ
ศูนย์เก้าเนาะ
ครับแมน
ติบ่
ค่ะ
เขาบนล่างมันสิเป็นไงบัด
เอาจังสันซะ
โอ้ยมันก็สวัสดีครับเนาะ
ว้าย ฝันผู้แตก
เอาเอาจังซี่มานี่ก็ขอสรุปเนี่ย FC ลงคลิปไปแล้ว FC ยังบ่เบิ่งคลิปนี่ยังโทษท่าโทรมาถามเจ้าชายอยู่นี่
ฮะ
เออ
โทรถามว่าเมื่อนี้เพราะเรื่องเน้นเรียกตัวไหนหลังจากล่ำสิ่งเสียทรัพย์เรียบร้อยก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณเด้อ
ครับ เออ อ๋อ
FC ทุกท่านอ่า ที่ว่าไงว่าที่ซอยจ้างหมาลองหมาล่ำมาให้ปูเบิ่งเนาะ
เนี่ย
ครับ ครับ
อ่า
เบิ่งเอา
ครับ
เออจะแม่นนั่นคักจะจะแม่นเพิ่นดีสั่งคักซะเอ้าลอตเตอรี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสามห้าศูนย์ตัวนี้เนาะเมื่อนี้พอเรื่องฟันที่เด็ดไปก็คือสามห้าศูนย์กับศูนย์หนึ่งกับเก้าศูนย์
แม่
แต่ว่าก็เลขทั้งเบิดทั้งมันก็ยังอยู่ในในกลุ่มนี้คือเก่านั่นแหละวะพอแล้วก็ได้ แต่ว่าตัวเน้นก็คือเมื่อนี้ปล่อยแต่ตัวเน้นวันต่อไปแม่นปะ
อืมแม่น
วันนี้ปล่อยแต่ตัวเน้น ใครชอบตัวเน้นก็จัดตัวเน้น ใครไม่ชอบตัวเน้นก็จัดตัวรอง อ่า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพ่อพี่น้องในส่วนเลขที่เด็ดของคลิปนี้ ให้ไล่ของคลิปนี้ก็คือ พอเรื่องปล่อยหกโตเลย ปูมาบอกหกโตตั้งแต่ตองวัดหนึ่งศูนย์หนึ่งสามห้าศูนย์ว่าสั่นเปลี่ยนที่ไปที่มาของเลขศูนย์หนึ่งเปลี่ยนที่ไปที่มาของเลขสามห้าศูนย์สละละตัวเนาะ
อืม
ชัดเจนครับกสิเท่านั้นตัว
ครับเจน
ชัดป่านนี้เหรอ
เอาบัดนี้ก็รบกวนเพราะเรื่องซ้ำนี่ละบัดนี้เอารบกวน
เอ๊ะให้พวกเรื่องไปให้กินข้าว
เออให้เพราะเรื่องไปหากินข้าวจังไหนก็ยังห่างท้องคือต่ออยู่ด้วยครับ ขาไก่ต่อเพราะเรื่องไป
อืมหาไก่ติ
เออ
โอ้ยไปสิไปเอามาขายให้ง้อบาดนี้
เออเอาเว้าหยอกจีดอกเอา
เออ
เมื่อนี้เฮาก็จำแก้วนี่แหละนะเพราะเรื่องสมันก่อนสิกลับบ้านกลับซอง
โอ้ยกำเจียว กับผักกระแยง
ครับผมโอ้ยมันคักแต่นี่เนาะ
อืม
ให้จักไอ้หมากลิ้นไม้อยู่นี่ก็บ่อึด
ครับ
เอามาเผากินกับแก้วคักคือกัน
เออ
อืมเอารบกวนเพราะเรื่องทำนี่แหละครับ ผม
ครับ ขอบคุณเรื่องครับ
เอาขอบคุณเพราะเรื่องหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ